จัดหนักจัดเต็มสำหรับแฟนคลับแฟนดอมและเหล่ามัมมี่ของสองหนุ่มเล้งณัฐพลและไม้ปฏิพัฒน์จากนักแสดงซีรีส์วายส่งเสริมวัฒนธรรมยังบอยนายมัธยมกับผ้าแดง กับงาน fan meeting ครั้งแรกที่มีผู้ใหญ่ใจดีอย่างผู้จัดป้ายแดงนิคมเหรียญทองบอสใหญ่แห่งบริษัท King of God จำกัด หญิงอริยาบัวคง บริษัทไผ่ร้อยกอโปรดักชั่นจำกัด และดรวโรดมศิริสุขโปรดิวเซอร์ ผู้ผลักดันซีรีส์วายให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ระดับโลก และแดงบุรพาผู้กำกับมากฝีมือกับงานกำกับซีรีส์วายเรื่องแรก บรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความอบอุ่น ที่ทั้งสองหนุ่มได้ร่วมร้องเพลงและทำกิจกรรมกับแฟนๆ จนถึงกับน้ำตาซึม เพราะไม่คาดคิดว่าจะได้รับการตอบรับจากแฟนๆ อย่างล้นหลามขนาดนี้ค่ะโดยงานนี้จัดขึ้นณร้าน 189 คาเฟ่ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต เอื้อเฟื้อสถานที่ค่ะ
คืองี้ครับ ตอนแรกเนี่ย เราไม่ได้คิดที่จะทำซีรีส์เป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าตอนแรกเราต้องการทำรายการเป็น Y for You ทีเนี้ยก็เลยคุยกับพี่ชายแฮกก็บอกเอ้ยพี่ชายเรามาทำรายการY for You กันดีกว่าพี่ชายก็เลยบอกว่าเอ้ยลุงคมถ้างั้นเนี่ยในเมื่อเรา จะทำกันแล้วเนี่ยก็เอาเล้งกับไม้เนี่ยมาจับคู่กันดีไหมแล้วเราก็เริ่มทำจากรายการเล็กๆหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เลยขยับมาเป็นซีรีส์วายแล้วก็เราก็เลยมาคิดว่าเอ้ยถ้าเราทำซีรีส์วายเนี่ยจะทำอะไรที่มันต่างจากคนอื่น แล้วที่ตอนนี้ไม่มีเราก็เลยมองว่าเอ้ยถ้างั้นเนี่ยเราทำซีรีส์วายที่มันมีเกี่ยวเนื่องกับวัฒนธรรมไทยเข้ามาร่วมอยู่ในซีรีส์ด้วย เพื่อที่จะอย่างน้อยเนี่ยก็เป็นวัฒนธรรมที่สื่อถึงซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศเราแล้วก็มาบวกกับซีรีส์วาย
พี่ว่าได้นะคะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเราก็ได้เหมือนอนุรักษ์วัฒนธรรมของเราไปด้วย แล้วส่วน ตัวที่เราทำเนี่ยเราก็ไม่ได้เน้นแบบว่าเป็นเกี่ยวกับแบบโขนจ๋าเลย มันเหมือนเป็นละครนอกนะพี่ชัยนะ เป็นเหมือนเด็กๆเด็กมัธยมที่รักในวัฒนธรรม รักในการแสดง พี่คิดว่ามันดีอ่ะมันจะได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเราไปด้วย
ก็สำหรับซีรีส์นายมัธยมกับผ้าแดงนะครับหรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Young Boy เนี้ยก็ได้คุยกับลุงคมแล้วก็กับน้องหญิงเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเป็นซีรีส์วายซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าซีรีส์วายเนี่ยมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยอย่างหนึ่งซึ่งที่ได้รับการยอมรับมาทุกวันนี้แต่เราก็มาหาจุดว่าจุดแข็งของเราในขณะที่ ซีรีส์วายในตลาดตอนนี้มันเยอะมากคู่จิ้นคู่วายเยอะจนแบบเราแทบจะจำกันไม่ได้แล้วล่ะฉะนั้นมันจะทำยังไงที่จะให้คนจำได้ว่านายมัธยมกับผ้าแดงเรื่องนี้จะจำเล้งกับไม่ได้อ่ะงั้นต้องนาฏศิลป์มาเลยซึ่งจริงๆแล้วโจทย์มันก็ยากตรงที่สองคนนี้ เป็นผู้ชายจ๋ามากและไม่เคยเรียนรำเลย พอไม่เคยเรียนรำเลยโจทย์หนักของพวกเราก็คือต้องส่งน้องไปเรียนแล้วเราได้โอกาสดีที่ว่าได้ ราชภัฏพระนครทางคณะอาจารย์ก็เป็นผู้ฝึกสอน หรือแม้กระทั่งมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเองก็เป็นที่ support ในเรื่องของการเรียนการแสดงด้วยเพราะว่าต้องยอมรับว่า2คนนี้ใหม่มาก แต่เราได้โอกาสที่ดีและในขณะเดียวกัน พอคุยเรื่องทางด้าน production เราก็ไปปรึกษากับหญิง ซึ่งทางหญิงก็มีบริษัทไผ่ร้อยกออยู่แล้ว ทุกคนรู้จักว่าผลิตภาพยนตร์ผลิตละครผลิตซีรีส์อยู่แล้วก็เลยจับมือกันเพื่อจะสร้างซีรีส์เรื่องนี้ครับ
อยู่ กำลังติดตามอยู่เพราะว่าเคยทำแต่ละคร ก็มาศึกษาไปว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แต่ไม่ถามว่าหนักใจไหมไม่หนักใจ เพราะว่าผมเชื่อมั่นในตัวเอง อะไรที่มันไม่ดีก็ไม่ควรทำในสิ่งที่ดีๆที่สวยออกมาให้ดูว่า คนดูต้องเชื่อ แล้วผมก็เชื่อว่ามันไปได้เรื่องนี้ว่าเดียว
อ่านบทส่งบทไปให้อ่านก่อน
วับก็เลยขอบทเข้ามาอ่านดูมาศึกษาดูศึกษาเสร็จก็เห็นภาพว่า โอ้ บทดีมาก ยอมรับว่าบทก็ดีมากผมว่ามันไม่เคยแบบได้ทำอย่างนี้ แนวการทำอาจจะแตกต่างจากละครแตกต่างไป แต่ด้วยอารมณ์แล้วผมว่า ก็ต้องมาคุยกับน้องๆว่ามาเล่าเข้าฟัง เพื่อให้เห็นภาพออกมาเป็นทางเดียวกัน เพื่อละครเรื่องนี้มันจะได้แบบเดินไปได้สวย มันเป็นเกี่ยวกับครอบครัวอยู่แล้ว ซึ่งลูกไปทางแม่ไปทางไม่เข้าใจลูกอย่างเงี้ย อันนี้โจทย์ใหญ่เลย เราต้องมานั่งคุยกัน
ครับก็ตอนนี้นะครับเราก็มีการเรียน acting แล้วก็เรียนรำก็อยากบอกเลยพวกเราสองคนใหม่มากๆครับซึ่งการแสดงผมก็ยังเป็นคนที่พูดเร็วพูดจาไม่รู้เรื่องเนาะแล้วผมก็พยายามปรับเปลี่ยนตรงนี้เนาะและในส่วนของรำเราก็ขอขอบคุณราชภัฏพระนครนะครับที่ให้โอกาสพวกเราได้ซ้อมนะไหมเนาะ
ใช่ครับ
แบบน้องๆแล้วก็อาจารย์ทุกคนแบบดูแลดีมากแล้วทั้งสอนจับหักนิ้วหักงอซึ่งแข็งกระด้างก็
ฝึกกันได้ใช่
ปรับฝึกเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยแต่ก็ดีใจก็ ที่พวกเราก็เริ่มมาเดินทางมาได้ประมาณ2เดือนก็ขอบคุณที่แบบ ก็มีคนสนใจให้ความสนใจแล้วก็ต้อนรับพวกเราดีมากคือมันอิ่มใจจริงๆใช่ไหม อ่ะไม่พูดบ้าง
ใช่ครับ ครับก็อย่างที่เล้งพูดไปนะครับก็คือพวกเราสองคนเป็นใหม่มากครับคือด้านการแสดงการรำอะไรเนี่ยมันเราต้องปูพื้นฐานใหม่หมดเลยครับและซึ่งตอนนี้ก็เหมือนแบบการรำก็คือต้องเอาให้แน่นนะครับเพราะว่าเรามีของพวกนี้คือของเขามีครูอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม
เราก็อยากทำออกมาให้ทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดเลยครับ
อืม
นั่นแหละครับก็จริงๆวันนี้รู้สึกดีมากเลยที่แบบว่าแฟนคลับแบบต้อนรับทุกอย่างระยะเวลาแค่2เดือนนะครับผมกับเล้งเดินทางกันมา2เดือนกว่าๆแล้ว
อืม
รู้สึกว่ากระแสตอบรับดีแฟนคลับให้ความสนใจมันอย่างที่เล้งบอกอิ่มใจอะใจฟูหมดตลอดเลยครับใช่ครับ
ใช่ ก็ทำให้แบบใจสู้อยากให้เราสู้ต่อเนาะเห็นคนแบบ
ใช่ครับ
ให้ความสำคัญเราขนาดนี้ ครับ character ของผมนะครับก็จะเป็นต้นกล้าต้นกล้าก็จะเป็นหนุ่มมัธยมทั่วไปเลยครับที่มีความฝันอยากเข้าชมรมนาฏศิลป์แต่ด้วยที่แบบแม่ก็เป็นทนายแม่ก็จะกีดกันความฝันเรา <laughs> ใช่ไหมครับแม่ <laughs> แต่เราก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างหัวดื้อจะเข้าไปอยู่ชมรมนาฏศิลป์ให้ได้ครับ ใช่ครับ
ครับอย่างของผมนะครับได้รับบทเป็นหนึ่งนะครับซึ่งตัวละครนี้จะโดนกดดันมากแล้วก็แบบอยู่ในความพื้นฐานของบนความคาดหวังของพ่อครับผมซึ่งแบบตัวละครนี้แบบค่อนข้างยากซึ่งเป็นเด็กที่เก่งนะครับแต่ว่าซึ่งไม่เคยได้รับคำชมจากพ่อหรือคนในครอบครัวเลย
อืม อืม
ก็นั่นแหละครับก็อยากจะฝากทุกคนติดตามเล้งกับไม้ด้วยนะครับ
ครับผม
ซีรีส์ชื่อยังบอยในมัธยมกับผ้าแดงครับ
ครับผมเล้งไมค์ครับ
ใช่ครับก็อย่างที่บอกพื้นฐานเรายังไม่มีใช่ไหมครับเราไม่เคยเรียนรำแล้วเราเป็นผู้ชายจะแมนๆกันทั้งคู่แล้วก็แบบคือพอได้มาเรียนก็ต้องฝึกฝนอย่างหนักอะครับการรำคือมือก็ต้องช้อยใช่ไหมต้องสวยใช่ไหมครับทุกอย่างคือต้องเป๊ะหมดเลยคือมันค่อนข้างยากมากครับใช่ผมได้รับในเรื่องคือเป็นรจนาต้องเล่นเป็นรจนาด้วยครับอันนี้ก็คือเป็นบทท้าทายผมด้วยครับผมไม่เคยด้วยไงใช่ก็คืออยากจะทำออกมาให้เต็มที่ครับ
อืม เออ อืม อืม
ก็ในเรื่องของการถ่ายทำนะครับ เรา ต้นปี 2567 เพราะว่าตอนนี้ เราต้องการให้บทเรียบร้อยสมบูรณ์ที่สุด แล้วก็ต้นปีเราก็น่าจะถ่าย teaser ก่อน แล้วพอหลังจากนั้นก็อาจจะมีการเวิร์กช็อปในเรื่องของการรำอีกสักระยะหนึ่ง แต่ได้ชมแน่นอนนะครับ 2567 Young Boy ในมัธยมกับผ้าแดง มีการคุยกันแล้วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราอยากจะให้ ทุกคนรอติดตามว่าจะออกทางช่องทางไหน ซึ่งออกอากาศแน่นอนนะครับ ทางทีวีดิจิตอลนะครับ ช่องใดช่องหนึ่งนี่แหละ อยากให้เราติดตาม แล้วก็จะเป็นซีรีส์วายที่ออกอากาศโทรทัศน์ดาวเทียมเรื่องแรกด้วย เพราะว่าพอออกอากาศโทรทัศน์ดาวเทียมเนี่ยมันจะแพร่กระจายไปถึงทางฝั่งลาวกัมพูชาพม่าเวียดนาม แล้วก็ไปถึงประเทศจีน ซึ่งผ่านทั้งจานส้ม IPM แล้วก็ทาง PSI ด้วยครับ
ครับก็อย่างที่บอกนะครับคือผมกับเล้งอะคือเป็นน้องใหม่ในวงการใช่ไหมครับก็อยากฝากให้ทุกคนแฟนคลับทุกคนติดตามซีรีส์ยังบอยในมัธยมกับผ้าแดงด้วยครับ
ครับผมเล้งกับไมค์ครับก็คือแบบเราเต็มที่กันมากๆซ้อมแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างคือทุ่มเทมากๆไม่ว่าจะเหนื่อยเราสู้เนาะสู้คืออยากมันออกมาดีๆซึ่งมันก็
ใช่ครับ
คาดหวังแหละซึ่งเป็นซีรีส์แนวนาฏศิลป์ไทยเรื่องแรกหรือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใหม่ๆเราก็เลยแบบอยากทำขึ้นมาแบบ อยากให้ new generation ของใหม่ๆของเราเนาะ
ใช่ใช่
ทำอะไร สร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วให้มันเป็นที่จดจำแล้วก็ให้มันประสบความสำเร็จแล้วก็คือจะเป็นตำนานไปเลยใช่ไหมยังบอย
ใช่ ยังบอยใช่
มันเป็นตำนานไปเลยนี่คือเล้งไมค์คนแรกที่ทำซีแบบเป็นนักแสดง
ซีรีส์วายที่เอาวัฒนธรรมเข้ามาเกี่ยวด้วยครับนั่นแหละครับ
ซีรีส์วายเรื่อง <laughs>
ก็รู้สึกดีครับอย่างที่บอกคือใจฟูมากเลยครับคือเราเดินทางกันมา2เดือนใช่ไหมครับแล้วรู้สึกว่ากระแสตอบรับแฟนคลับคือแบบเหนียวแน่นมากๆเลยครับเนี่ยคือแบบรู้สึกคือมองมาทุกครั้งรู้สึก ปลื้มปิ่มอ่ะเพราะผมเคยอยู่ในจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าเราเคยเห็นเพื่อนเราที่เป็นศิลปินเหมือนกันใช่ไหมครับก็เลยแบบเราอยากมีวันนี้อะไรเงี้ยก็พอได้มีวันนี้ก็รู้สึก รู้สึกดีมากครับ
ครับการที่แบบมันยากนะการที่แบบคนคนหนึ่งที่จะมารักเราได้เนาะ
ใช่ครับ
แต่เราเห็นวันนี้คือคนรักเรามากเราทำอะไรเช่นเราไปซ้อมเราไปเวิร์กช็อปเราไปตามอีเวนต์ต่างๆคือพี่ๆหรือแฟนคลับทุกคนจะมาให้กำลังใจมีพูดทักพูดอะไรซึ่งเราเพิ่งเริ่มโปรเจกต์เนาะแต่ได้ขนาดนี้มันใจฟูมากๆครับก็ขอบคุณที่รักกันนะครับก็จะไม่ทำให้ผิดหวังก็จะ
ใช่
ขอให้อยู่ด้วยกันตลอดนะครับ
ตอนนี้มีด้อมหรือยังคะ
มีแล้วครับก็น้ำชื่อเล้งไม้เลยครับใช่
เล้ง
กินเล้งไม้ครับกินเล้งไม้
<laughs>
<laughs> ก็เราก็มีแบบถ่าย story ด้วยกันส่งรูปคู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
ใช่
ก็คอยเหมือนแบบอย่างแฟนคลับมาหาเราเราก็คือ take care ดูแลเขาเหมือนกันครับก็ขอบคุณแบบที่เขามาติดตามเรามาออกงานตามเรามาอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกคือมันรู้สึกดีครับไม่ว่าจะมามากน้อยแค่ไหนมันเขามาตามเราก็เหมือนเขารักเราเราก็ต้องรักเขาด้วยนั่นแหละครับ
ก็คือที่พวกเราก็จะเสิร์ฟผลงานให้แฟนคลับได้ดูตลอดคือเพิ่งจะบอกว่าเราเพิ่งเริ่มมาแต่เราแบบผู้ใหญ่ก็เอ็นดูเราเรียกเราไปงานต่างๆก็เลยแบบทำให้แบบเรามีคอนเทนต์ในชีวิตมากขึ้นคอยแบบเสิร์ฟแฟนคลับได้มาเห็นพวกเราก็อันนี้ก็เป็นผลดีของพวกเราที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสนั้นก็ขอบคุณผู้ใหญ่นะครับที่แบบเอ็นดูพวกเราซึ่งแบบว่าพอเขาได้เห็นชื่อเล้งไมค์เขาเลยสนใจแบบพี่ชายแฮก เป็นคนปลุกปั้นผลักดันพวกเรา
ใช่ครับ
แล้วทีนี้ผู้ใหญ่เขาก็เลยมองเห็นพวกเราคือ เด็กสองคนนี้มันน่าเอ็นดูอะอะไรประมาณนี้คือพวกเราเลยได้ออกงานบ่อยๆแล้วแฟนคลับก็เลยแบบเริ่มติดตามเข้ามา
บอกว่าเป็นทางที่ผู้ใหญ่รู้จักกัน และซึ่งผู้ใหญ่รู้จักกันก็เลยเอาผมกับเล้งมาคุยพูดคุยกัน และเพื่อให้รู้สึกว่าเราดูว่าเคมีเข้ากันไหมว่าพอได้เจอหน้ากันจริงๆผมมาเจอเล้งมาประมาณ2รอบใช่ไหมครับแต่ก็ยังไม่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยได้คุยกันแต่พอมาพี่พอทางผู้ใหญ่เราทั้งคู่ได้มาจับมือร่วมกันก็เลยได้มีอะไรคุยกันศึกษาดูใจกันเพื่อให้เคมีมันไปด้วยกันได้ครับ
ครับ เออ ครับ เออ อ่า หลักๆเลยนะครับผมก็เป็นนักแสดงอยู่แล้วก็เพิ่งเล่นละครมาบ้างก็เป็นเราก็อยากทำอะไรในสิ่งที่อาชีพที่เราชอบแล้วเราคืออย่างคือซีรีส์วายเนี่ยคือผมอยากให้แบบ ทุกคนเห็นมุมมองใหม่ๆของคำว่าวายไม่ว่าจะรักกันหรือว่าเพศใดก็ตามก็สามารถแบบรักกันได้หรือว่าเราอยากสนับสนุนความเท่าเทียมครับ
ใช่ครับ
นี่ก็เลยเป็นเหตุที่เรารับเล่นอีกอย่างก็ ยังไงก็ฝากเอ็นดูเล้งกับไมค์ด้วยนะครับ
ก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยแต่อาจจะไม่เยอะครับเพราะมันเป็นวัยในช่วงมัธยมอยู่ครับยังไม่ได้ถึงวัยมหาลัย
อืม ใช่ครับก็ถามว่าอะไรเราก็จะมีความจิ้นความอะไรตามอรรถรสของมนุษย์ของวัยรุ่นเนาะซึ่งเราก็แบบเหมือนทำอยากให้เห็นมุมมองในแบบความรักมากกว่าแต่แบบ
ใช่ ใช่ครับ
อีก part หนึ่งของการ
แนว
love scene love อะไรมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นก็เราอยากเสนอในเรื่องของว่า ถึงแบบความรักไม่จำเป็นต้องมีอะไรกันก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออแต่ก็จะมีเสิร์ฟเพื่อแบบอรรถรสของละครของซีรีส์เรามันก็ต้องมีอยู่แล้วปกติครับโอ้ วันแรกที่เจอเก่งกันมาก
ใช่ครับวันแรกที่เจอกันก็แบบเก่งๆแต่พอได้คุยกันได้อยู่ด้วยกันได้ออกงานด้วยกันบ่อยๆก็รู้สึกไม่เก่งแล้วมันไม่มีอะไรต้องเขินนะครับ
<laughs> ใช่ ใช่
คือไม่ได้ทำเราสองคนไม่ได้ทำเพราะหน้าที่นะครับเราสองคนตั้งใจทำ
ใช่ อืม
คือมันออกมาจากความรู้สึกที่เรามีต่อกันใช่ครับ
ใช่ครับ ด้วยความที่เราเป็นเจนเดียวกันเป็นเหมือนแบบอายุเท่ากันเป็นเพื่อนกันเลยแล้วทีมันก็เลยคุยกันง่ายไหม
เท่ากันใช่ครับ
งานนู่นนี่นั่นเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมเราก็ถามเวลาเรากลับบ้านอะไรอย่างนี้คือเราทำงานเราเหนื่อยเนาะก็จะหลักๆเลยจะส่งข้อความทักหากันเลย
ใช่ครับ
สู้ๆนะสู้ไปด้วยกันเราเพิ่งเริ่มยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กันอะไรอย่างนี้ครับ เขาได้ดีไหม
ก็ต้องบอกว่าดีสิครับ <laughs>
<laughs>
แต่ก็นั่นแหละอย่างที่บอกครับก็คือก็จะพัฒนาตัวเองนะครับทั้งผมทั้งเล้งก็จะทำให้มันออกมาดีที่สุดจะทำให้มันออกมาจิ้นที่สุดได้ครับ
อืม อืม ครับก็ยังไงก็ฝากซีรีส์ยังบอยนายมัธยมกับผ้าแดงนะครับเล้งไมค์ครับก็จะทำผลงานออกมาอย่างเต็มที่สุดความสามารถนะครับคือไม่อยากให้ ทุกคนได้ผิดหวังเนาะ
ใช่ครับ
ยังไงก็พวกเราก็ขอฝากทุกคนแบบคอยติดตามเรื่องนี้ น่าติดตามมากๆครับซึ่งเป็นซีรีส์แนวซอฟต์พาวเวอร์ของนาฏศิลป์เรื่องแรกของประเทศไทยอยากให้ทุกคนติดตามจริงๆครับบอกเลยว่า สุดยอด <laughs> ใช่ไหม
ใช่
ครับก็ยังไงก็ฝากเล้งไมค์ด้วยนะครับ